เด็กๆมาดูนี่ลูก ข้อที่ 28 เนาะเขาต้องการให้ A intersect B หนูก็ต้องเขียนกราฟ A ก่อน กราฟ A เปิดที่ 2 1 2 เปิดที่ 2 จนไป infinity แล้วก็เขียนกราฟ B ปิดที่ 0 คือปิดคือเอานะ ปิดที่ 0 ไปจนถึง infinity เขาต้องการให้ intersect กัน intersect ก็คือเอาส่วนที่มันซ้ำกัน หรือมันชนกัน หรือมันตรงกัน มันจะได้ตรงนี้ที่มันตรงกันลูก นี่ครับ ตรงนี้สังเกตให้ดีนะ ตรงนี้จะสื่อถึงเลข ตรงนี้นะ 1.99 เพราะไม่ถึง 2 นะ แต่ตรงนี้ลูกมันบอกว่าเอา 0 ด้วย ตรงนี้ก็รวม 0 ตรงนี้ด้วยครับ ดังนั้นส่วนที่มันซ้ำกันคือตรงนี้ ให้เริ่มตั้งแต่ 0 ตรงนี้ 0 ตรงนี้ เอา 0 ด้วย จนถึง 2 ที่ไม่ถึง 2 อ่ะ จนไม่ถึง 2 คือ 1.99 อ่ะ หรือประมาณเปิดที่ 2 เท่านี้เลยตอบข้อ 2 ครับ ข้อที่ 29 ข้อนี้นะลูก ข้อนี้คือเขาบอกว่า A อยู่ในช่วงของ -1 2 A เปิดตัวนี้ จนถึงเปิด 2 คืออยู่ตรงนี้ นี่คือช่วงของ -1 กับ 2 แต่เขาต้องการ A prime ลูก A prime ก็คือ เป็นเลขอะไรก็ได้ที่ไม่ได้อยู่ในช่วงเปิด 2 ถึงเปิด -1 คือไม่ได้อยู่ในช่วงนี้ลูก ออกมาด้านนอกแทน ดังนั้นข้อนี้มันเลยมี เปิดที่ 2 ไป infinity ฝั่งขวาเป็นบวก แล้วก็เปิดที่ -1 ไป infinity ฝั่งซ้ายติดลบ ข้อนี้เลยตรงกับ ข้อ เดี๋ยว ลืม นี่คือเปิดใช่ไหมลูก นี่คือเปิด หมายความว่าถึงแค่ -0.99 กับถึงแค่ 1.99 ดังนั้น ถ้าไม่เอาอยู่ใน 1.99 นี่ 1.99 อยู่นี่ พูดผิด 0.99 อยู่นี่ ถ้าไม่เอา 0.99 แสดงว่าเอา 1 ไหม เอานะลูก ตัวนี้เอานะ ต้องเป็นทึบแล้วนะ ทึบ เอานะครับ ข้างบนบอกว่าถึงแค่ 1.9 0.99 ดังนั้นแสดงว่าด้านล่างก็เริ่มตั้งแต่ -1 เป็นต้นไป อันนี้ก็เหมือนกันถึงแค่ 1.99 ดังนั้นด้านล่างต้องเริ่มจาก 2 เป็นต้นไป ดังนั้นต้องเปลี่ยนเป็นทึบนะครับ ทึบ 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 แบบนี้ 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 ข้อนี้เลยตอบข้อ ทึบทั้ง2อันตอบข้อไหนนะ ทำไมข้อนี้ อ๋อ อันนี้มันเป็นเลข1อย่าโดนหลอก ข้อนี้ตอบข้อนี้ครับ ตอบข้อที่3ทีนี้ต่อไปเป็นอสมการลูกอสมการนะครับ ซึ่งอสมการเนี้ย จำไม่ดีนะ อสมการ ดีกรี 1ก็คือ x ยกกำลัง1อิ่มแล้วก็ไม่โวยวายนะ อิ่มแล้วก็ไม่โวยวายนะ สมการดีกรี 1นะลูก เมื่อดีกรี 1เสร็จปุ๊บ วิธีการแก้สมการดูตัวอย่างอันแรกนะ ครูจะพูดไปนะลูก เปลี่ยนเครื่องหมายตัวนี้ให้กลายเป็นเครื่องหมายเท่ากับก่อน กลายเป็น 4x บวก2เท่ากับ x บวก7และทดไว้ลูก เปลี่ยนเครื่องหมายเท่ากับก่อนแล้วก็ทดไว้ นั่งลงเจ้าแมว มาสอนกับพ่อดิมา แมวดิ แมว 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 แมวดิ กินอิ่มแล้วก็เสื่อง ต่อไปแก้สมการลูก ให้ x มันอยู่ฝั่งเดียวกันก็กลายเป็น 4x ลบ x เท่ากับ7ลบ2 3x เท่ากับ5 x เท่ากับ5ส่วน3 x เท่ากับ5ส่วน3นะ ทีนี้หนูทดอะไรไว้ลูก หนูทดเครื่องหมายมากกว่าไว้ใช่ไหมดังนั้นเส้นสมการนี้ x มีคำตอบเดียวนะ ดังนั้นตัวเลขที่อยู่บนแกนก็จะมีเลขเดียวคือ5ส่วน3ทีนี้เครื่องหมายมันเป็นเครื่องหมายไปทางขวา เครื่องหมาย อธิบายเครื่องหมายลูก เครื่องหมายในที่นี้ครับ มันเป็นเครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายมากกว่าจะ แทนเป็นการเปิด เปิดไปทางไหน เปิดไปทางขวา ดังนั้นข้อนี้ต้องเปิด แล้วก็ไปทางขวา ไปถึงไหนล่ะครู ไปจนถึง infinity ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเปิดที่5ส่วน3จนถึง infinity เป็นบวก แค่นี้ครับ ตอบข้อที่3ต่อไปข้อที่31เหมือนเดิมครับ ทดตัวนี้ไว้นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเท่ากับ x บวก9แก้สมการธรรมดาครับ 2x ลบ x เท่ากับ9บวก1 x เดียวเท่ากับ10นะ ทีนี้ก็เขียนเส้นในสมการเพราะมีคำตอบเดียว เขียนเป็นตัวเลขตัวเดียวคือเลข10 x เป็น10ครับ ทีนี้สังเกตว่าเครื่องหมายที่อยู่ข้างบนตัวนี้ครับ มันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า มันจะเป็นเครื่องหมายเปิด ครูครับ แล้วเมื่อไหร่ที่มันจะปิด ปิดคืออย่างนี้ลูก น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ จะเป็นเครื่องหมายปิดนะครับ แต่ถ้าน้อยกว่าหรือมากกว่าจะเป็นเครื่องหมาย เปิด แบบนี้ครับ ดังนั้นข้อนี้เลยตอบเปิดไปทางซ้ายไปเรื่อยๆจนถึง infinity นะ ตอบ 10 จนถึง infinity ติดลบเป็นเปิดแบบนี้ ข้อนี้เลยตอบข้อ 2 ต่อไปเดี๋ยวทำให้ดูอีกข้อนึงเดี๋ยวจะให้การบ้าน หูเยอะจัดอ่ะจริง จนถึงข้อ38ใช่ไหม อ่ะครูจะทำถึงข้อ30 33 35ให้ดูอ่ะทำ35ให้ดูเดี๋ยวครึ่งๆกลางๆหนูจะได้ทำข้อ32เป็นข้อที่1 33เป็นข้อที่2 34เป็นข้อที่3 36เป็นข้อที่4 37เป็นข้อที่5 38เป็นข้อที่6หนูจะได้ทำ6ข้อ เป็นไรเจ้าแมวอย่าไปฉี่เนาะเอาเปิดประตูให้เอาไป เร็วๆโอเคเดี๋ยวทำข้อ35ให้ดูนะครับเด็กๆดูเนาะ ทดเครื่องหมายนี้ไว้ครับทดไว้แล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเท่ากับ5ลบ 3m เท่ากับ19บวก 4m ข้อนี้ครับย้าย 3m ไปหาตัวที่มากหนูจำให้ดีนะอันนี้คือบวก 4m อันนี้คือลบ 3m ใครมากกว่า บวก 4m มากกว่านะครับบวก 4m มากกว่าเนาะดังนั้นให้ 4m อยู่เฉยๆ 4m อยู่เฉยๆจาก3ที่เป็นลบย้ายไปกลายเป็นบวก 3m 19ที่เป็นบวกย้ายมากลายเป็นลบกลายเป็น5ลบ19 7m เท่ากับลบ14 m เดียวเท่ากับลบ2เขียนเส้นสมการขึ้นมา เป็นลบ2ลบ2เครื่องหมายในที่นี้เป็นเครื่องหมายแบบไหนลูก เครื่องหมายแบบปิดครับหนูก็ปิดที่ลบ2เครื่องหมายไปทางซ้ายหนูก็ไปทางซ้ายจนถึง infinity ดังนั้นข้อนี้ตอบเปิดพูดผิดปิดที่ลบ2จนถึงลบ infinity ลบ infinity ก็เขียนผิดฝั่ง แบบนี้ครับ ตอบแล้วนะ ดังนั้นงานของหนูก็คือ อ้าว ครู มันอยู่ข้อไหนอะ m อุ้ย ทำไมไม่มีในช้อยอะ ครู ทำอะไรผิดเปล่า อ่ะลองแทน m เป็นลบ2 4คูณลบ2บวก19มากกว่าหรือเท่ากับ5คูณกับ3ลบ2ไหม5ลบบวก6อ่ะ3 2เป็นลบ6ลบ6ไปกลายเป็นบวก6น้อยกว่าหรือเท่ากับ11ไหมจริง แต่ถ้าลองไปไล่ลบ1ลบ1เป็นต้นไปลบ1นะกลายเป็น5ลบ3คูณลบ1น้อยกว่าหรือเท่ากับ19บวก4ลบ2ไหม ลบ2ไหมลองวิเคราะห์ กลายเป็น5บวก3น้อยกว่าหรือเท่ากับ19บวกลบ8ไหม ก็เท่านะ เอ้ยมันก็มากกว่านะก็จริง ดังนั้นข้อนี้ผิดแน่นอน เพราะถ้าแทน2เข้าไปใส่หนูวิเคราะห์นะ5ลบ 3m 3คูณ2มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ19บวก 4m ไหม4คูณ2ไหม ก็จริงนะ อ้าว มันก็จริงไปอีกโอ้ย ตัดผิดไม่ได้ งั้นก็ลองแทน เหมือนแมวไปฉี่เอาลองแทนเป็นลบ3ดูสิเอาลบ3นะ กลายเป็น5คูณกับ3คูณ m m คือลบ3น้อยกว่าหรือเท่ากับ19บวก4คูณลบ3ไหม ฝั่งนี้ก็กลายเป็น5บวก9น้อยกว่าหรือเท่ากับ19ลบ12ไหมเอออันนี้ผิดแสดงว่าเป็นลบ3ไม่ได้ ถ้าเป็นลบ3ไม่ได้ตอบช่วงนี้ไม่ได้ครับเพราะช่วงนี้มีลบ3อยู่ตอบไม่ได้ดังนั้นข้อนี้ครับมาดูวิธีการทำหรือวิธีการหาใหม่ ที่มันจะต้อง ห้ามเป็นลบ3เป็นได้แต่2ไปทางบวกหนูดูให้ดีนะ ทำไงครับครูหนูดูนะดูนะ ถ้ามันแปลงเป็นเครื่องหมายเท่ากับได้ยากหนูก็ลองไม่ต้องแปลงหนูทำแบบนี้เลย แก้สมการมองให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับแต่ไม่ต้องเปลี่ยนกลายเป็น5ลบ 3m น้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ19บวก 4m 4m บวก 3m มากกว่าหรือเท่ากับ5ลบ19 7m มากกว่าหรือเท่ากับลบ14ดังนั้น m ต้องมากกว่า หรือเท่ากับหนูดูให้ดีนะเดี๋ยวสับสน หนูดูให้ดีนะ m ต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ2ดังนั้นเขียนใหม่ m ต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ2มันก็เลยต้องกราฟไปทางนี้ครับถึงจะถูกครับ ยึดที่ตรงนี้ครับมันสามารถกลับได้นะลูก m ตัวแปรจะต้องอยู่ฝั่งซ้ายเสมอจำให้ดีนะครับ ตัวแปรต้องอยู่ฝั่งซ้าย ตัวแปรต้อง อยู่ ฝั่งซ้ายได้ทริคแล้วนะถ้าได้ทริคแล้วจัดการซะ นะครับข้อนี้เลยตอบเปิดปิดที่2ลบ2จนถึง infinity ที่เป็นบวกตอบข้อ3ครับ นะเรียนรู้ไปเยอะลูกทำนะ6ข้อ